สองสามสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วที่มิตซูรถสวยกับน้องลูกตาลแซ่บเวอร์ วันนี้นะคะเราจะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับเจ้ามิตซูบิชิ Mirage Ralliart แดงหลังคาดำ ดุดัน สาย red ต้องเข้าแล้ว บอกเลยว่าคันนี้ สวยงามมากและสปอร์ตมาก ๆ เหมาะสำหรับวัยรุ่นตัวเล็ก ๆ อย่างเรามากเลยค่ะ โอเค ก่อนที่จะเข้าไปชมภายในตัวรถนะคะ หนูก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ โอเค ไปกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เจ้า Mirage Ralliart ตัวนี้ ราคาค่าตัวของน้องเขาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาท เท่านั้นนะจ๊ะ บอกเลยว่ามาคันนี้นะคะ เป็นตัวดำนะคะ ตัดแดงและแดงตัดดำ แบบ สปอร์ตใด ๆนะคะ บอกเลยว่ามีความเป็น Ralliart และรู้เลยว่ามองมาปุ๊บนี่คือรู้เลยว่านี่คือ Ralliart ของแท้เหมือนเสื้อเรา อืม ไปเรามาชมกันในส่วนแรกเลยนะคะ นั่นคือตัวกระจังหน้านะคะของเรามาแบบ advance นะมิเชลเออสีดำนะคะ ตัดกับขีบสีแดงแบบนี้นะคะ ช่วย ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ กระจังหน้าใหญ่ แต่ไม่ได้ใหญ่เหมือนหน้าเซลล์นะจ๊ะ <laughs> ใหญ่เพราะว่าช่วยระบายความร้อนของตัวเราได้ดีขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ตัวไฟนะคะ ดูนะคะ ส่วนกระจังหน้ามาพร้อมกับตัวไฟนะคะ เป็นมันเดเลเฟกเตอร์แบบฮาโลเจนนะคะ อ่ะมาเรามาดูในส่วนของตัวต่อไป ขอเชิญทุกท่านมาชมความอลังการยิ่งใหญ่ของรถคันนี้ทางด้านข้างกันดีกว่า เราจะดูได้ละรู้เลยว่าคันนี้คืออลังการ Ralliart ของแท้ เออ มา
Wow.
เรามาชมในส่วนแรกเลยนะคะนั่นคือซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อมาเป็นแบบ Ralliart เลย Ralliart ตรงนี้เป็นแบบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเป็นแบบ Kevlar ด้วย ล้อนะคะ มาในล้อแม็กนะคะ อาร์ สิบห้า ลายแบบนี้เขาเรียกว่าลายอะไร จะเรียกว่าลายอะไรดี อ่ะ ลายตามเห็นที่เห็นเลยนะคะ
ใช่
ไม่รู้ว่าจะเรียกว่า
ลายตาลายตา
<laughs> ไม่ลายตานะคะ สวยงามมากนะคะ เป็น เป็นแม็กสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงพร้อมกับตัว Ralliart ซุ้มล้อแบบนี้เออบอกเลยว่า
Wow.
สวยอลังมาแบบ รถนี่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่า Original Style สุดๆ
คันนี้คือเดิมๆเลย
เดิมๆเลยค่ะ มาพร้อมนะคะกับตัวนี้เลยนะคะ นั่นก็คือหูกระจกดำไปอีก สวยงามมากเลยนะคะ บอกเลยว่ามีความเท่ความสปอร์ตเหมาะสำหรับแบบ วัยรุ่นสไตล์แบบ อ่าตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะเขาเขาเรียกว่าคิ้วกันสาดทุกคนถามว่าเอาไว้ทำอะไรนะคะ บอกเลยค่ะว่า เอาไว้กันฝนสาดนั่นเองโอเคและส่วนของตัวต่อไปนะคะ อยากจะให้แพนกล้องไปที่หลังคานิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็มาในหลังคาดำกันไปอีก เออ มีหูฉลามครีบฉลามอะไรเขาจะเรียกว่าครีบฉลามแหละเออ อ่ะ หูฉลามหิวหิวแน่นอนนะคะ ตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือ spoiler spoiler yeah เขาเอิ้นว่าสปอยเลอร์นะจ๊ะพี่น้องจ๋าสปอยเลอร์ตรงนี้ก็มาในตัวสปอยเลอร์สีดำด้วย เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟเด็กไฟเบรกด้วยนะไม่ไฟเด็ก ไฟเด็ก <laughs> ไฟเด็กคือสมองคิดอะไรอยู่ <laughs> ไฟเบรกนะคะเรามาดูดีไซน์ทางด้านหลังบ้านนะคะ ตัวไฟทางด้านหลังนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เวลากลางคืนเนี่ย รถทางด้านหลังนะคะ ที่เข้ามาใกล้เราคือมองเห็นอย่างชัดเจนนะคะ จะทำให้เรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ในเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนนะจ๊ะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ย อือหือ หนูอะหนูเองนะ เป็นแบบวัยรุ่นผู้หญิงตัวน้อยๆอะรู้สึกแบบตะมุตะมิมีความน่ารักแล้วก็แบบสปอร์ต อยากจะดุก็ดุอยากจะน่ารักก็น่ารักเหมือนเซลล์ไหม สวยอะเอ้ยรถนะสวยอะแต่แต่หนูอะไม่รู้ไม่เป็นไร เอ้ยอ่ะเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้าง ขอดูอีกข้างหนึ่งให้เห็นแบบชัดเจน มีอะไร มีอะไร นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวสติกเกอร์สติกเกอร์ Ralliart มาประดับประดับประดากับข้างรถของเรานะคะทำให้ข้างรถของเรา แลดูมีความแบบ มันทั้งสวยงามอ่ะ มันทั้งแสดงความเป็น ความเป็น Ralliart ของเจ้าคันนี้แบบ จุกๆอะ Ralliart แบบจริงจังอะไม่ได้แบบ ไม่ใช่แบบแค่มีความ Ralliart และอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือขอพูดถึงนิดนึงนะคือตัวกันแผ่นกันโคลนตรงนี้นะคะ ก็เขาก็เป็น Ralliart นะ บอกเลยนะว่าคันนี้ใครที่ชอบ Ralliart เป็น Ralliart จริงๆนะ เพราะทุกจุด ทุกจุดเป็น Ralliart เลยจ้ะ อ่ะ ขอดูทางด้านในอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ทางด้านในเนี่ย ครบครันนะจ๊ะ บอกเลยคันนี้ถึงหนูจะมีความเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูนะ บอกให้เออเชิญเลยค่ะ ชมเลยนะคะ เราก็ใส่ให้นะคะนั่นก็คือตัว scuff plate ด้วยอ่ะจะได้ไม่เป็นรอยเวลาขึ้นรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ นี่และอีกตัวหนึ่งนะคะนั่นคือตัวพรมเลย นี่ตัวพรมนะคะ ก็เป็น พรม Ralliart อีกด้วย โอ้โห Ralliart จุกจุก <laughs> บอกเลยว่าคันนี้นะคะ อ่ะพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถที่จะรับสายเพิ่มเสียงลดเสียงฟังเพลงได้อ่าก็มีหน้าจอใดๆมาให้ขายอะไรคะตรงนั้น โอเค อ่ะ ขออนุญาตนะคะ ให้พี่ตากล้องนะคะแพนหารถนะคะ น่าจะมีความดีงามของรถคันนี้ยิ่งกว่าหนูนะคะ เพราะว่าแพนหนูเยอะจัดหนูก็เขินนะคะ โอเค ขออนุญาตพาชมตัวรถกันอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ เน้นย้ำกันเลยนะคะ สายน่ารักตะมุตะมิ สายสปอร์ต สายเด็กจบใหม่ อะไรก็แล้วแต่วัยรุ่นสปอร์ตสปอร์ตเนี่ยเขาก็ชอบ Ralliart เพราะ Ralliart เนี่ยบอกเลยว่ามันชื่อเสียงนี่คืออลังบอกเลยนะคะ เจ้ารถคันนี้เนี่ย ให้ความสปอร์ต และมีความแบบ อือหือ มันสวยมากเลยจริงๆนะดำตัดแดงอ่ะมันมีความดุดันใด ๆ อยู่ อ่ะภายในเจ้าตัวรถ Mitsubishi Mirage Ralliart คันนี้เลยอ่า
Wow.
ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ติดต่อหาน้องลูกตาลแซบเวอร์คนนี้ได้เลยที่มิตซูรถสวย น้องลูกตาลแซบเวอร์อ่าเราจะพามาดูนะคะ เจ้ารถมิตซูคันต่อไปคันไหนนะคะ ก็ฝากนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นคนขยันมากเลยนะบอกให้ขยันทั้งขายและขยันกินด้วย <laughs> โอเค อยากจะพานะคะ ทุกท่านมาชมกับรถสวยๆที่เราจัด manage ให้คุณลูกค้าแบบ ปัวปังที่สุด ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ดีดมากเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย